สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะ วันนี้นะคะ อาจารย์สายยนต์นะคะ จะพามาพบกับแฟรนไชส์แบรนด์ดังเลยนะคะ แบรนด์ดังระดับประเทศเลย คือชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนะคะ การเลือกทำเลของชายสี่บะหมี่เกี๊ยวสำหรับสาขานี้นะคะ เขาก็เลือกมาเปิดที่หน้า ร้านสะดวกซื้อแบรนด์หนึ่งนะคะ ซึ่งก็ดังอยู่แล้วก็สาขาก็เริ่มมีเป็นจำนวนมากนะคะ ซึ่งการเลือกของสาขานี้ต้องบอกว่าทำเลนี่ ปังมากๆเลยนะคะ แล้วก็ส่งผลให้การทำกิจการค้านะคะ ขายดีนะคะขายดี หลักการก็คือหน้าสุดเลยนะคะ แล้วก็มีโต๊ะตั้งลูกค้าทั้งหมดที่จะ ขับผ่านเส้นนี้นะคะ จะเห็นทั้งหมดเลยเห็นแบรนด์นี้เลยนะคะ แล้วก็ ที่นั่งนะคะที่นั่งก็จะเห็นว่าปกติแบรนด์นี้จะใช้โต๊ะอยู่ประมาณ 4 ตัวนะคะ ซึ่งขายดีมากๆก็มีได้ถึง 10 ตัวนะคะซึ่งการลงทุนเนี่ยก็จะไม่สูงด้วยนะคะ แล้วก็การเลือกทำเลนี่ก็ช่วยได้นะคะ ช่วยได้ในการทำธุรกิจขนาดเล็กที่ไม่ต้องลงทุนเยอะมาก แต่ถ้าเลือกทำเลเป็นนะคะ ก็มีโอกาสปังได้เหมือนกันนะคะ เพราะฉะนั้นเนี่ยการเลือกทำเลของแบรนด์ รถเข็นชายสี่บะหมี่เกี๊ยวก็ต้องบอกว่า1เลือกที่หน้าร้านสะดวกซื้อนะคะ ซึ่งสะดวกซื้อก็ได้ทุกแบรนด์เลยนะคะนะสำหรับวันนี้ก็พามาดูสาขานี้ที่ต้องบอกว่าปังมากๆนะลูกค้าขับผ่านก็สามารถจอดนะคะ แล้วก็เข้าไปรับประทานได้เลย ซึ่งรถผ่านต่อวันก็มีจำนวนมากนะคะ ก็แนะนำนะคะใครที่สนใจแฟรนไชส์ก็ติดต่อมาได้สำหรับแบรนด์นี้นะคะสำหรับวันนี้ก็สำหรับสาขาของ แบรนด์ชายสี่บะหมี่เกี๊ยวนะคะ ก็คือ Key Success ก็คือสาขานี้เลือกทำเลได้ต้องบอกว่าปังจริงๆนะคะ สวัสดีค่ะ